ในตอนก่อนได้พูดมาถึงจริยาที่ปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระโสดาปฏิผลแต่ในตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นของพระโสดาขั้นสตาขตุงมากกว่าทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราใช้การพิจรารณาอันดับแรกรพิจารณาถึงความตายเป็นอารมณ์ การคิดถึงความตายนีบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องถือว่าเป็นศูนย์สำคัญที่เราต้องคิดเป็นปกติแต่ลงไม่คิดถึงความตายแล้วคนมันก็เลวที่เลวเลวกันโดยมากม่ได้คิดถึงความตายยังได้ทำความชั่วกันได้ทุกอย่างขาดมิใีและอตุตปะ อิริได้กับความละอายความชั่วโอตัปปะความเกรงกลัวผลของความชั่วจะทําความเล่าร้อนใหเนเจที่เลวกันมาได้ก็เพราะสายคุณธรรมทั้งสองประการนี้ไม่มีในจิตคนเราถ้าขาดอิริแโอตัปปะก็เป็นอันว่าไม่ใช่มนุษย์เพราะว่ามนุษย์แปลว่ามีใจสูง ยิ่งเป็นวิสุทมิมเฑนด้วยแล้วก็เร็วมากเต็มทีจะได้นคำสอนแต่ละคราวทั้งตอนเยน็นตอนเช้าตอนกลางคืนกลางวันตอนบิดก็ตามมักจะเตืเอนกันอยู่เสมอว่าให้น,นึกถึงความตายเป็นอารมณ์จะได้ประกอบความดีนี่องค์สมเด็จพระยยนศรีเองก็ได้ทรงตรัสกับพระสารีบุตรกานนท์ ว่านันทะดูก่อนอนลเราเองนึกถึงความตายทุกลมให้ใจเขาออกนี่คนดีอย่างพระพุทธเจ้าเป็นจอมอจาริยะหรือว่าเป็นจอมพ้าสมณะทั้งหมดพระองค์ก็ยังกำหนดจิตจับความตายเป็นอารมณ์ไม่มีความประมาทในชีวิตเพราะอะไรเพราะว่าคนานึกถึงความตายแล้วก็ต้องมีความรู้สึก ว่าถ้าเราจะอยู่ก็อยู่อย่างคนดีถ้าตายเป็นผีเราก็จะเป็นผีดีนี่ถ้าไม่นึกถึงความตายมันก็ขาดฮีริโตตะปะัดถ้าอยู่อย่างคนก็เป็นคนเลวถ้าตายเป็นผีมันก็เป็นผีเลวคือเป็นผีในนรกเป็นผีประเภทเปรตเป็นผีประเภทอสุรกายมีภาวะประเภทสติไรฉัน นี่ผลร้ายสำหรับคนที่ไม่นึกถึงความตายและขาดหิริโลตปะัฉะนั้นขอท่านหลายเมื่อจะสร้างความดีก็จงทรงจิตไว้ในด้านฮิริโลตปะควบคุมกับความรู้สึกตัวว่าเราจะตายความจริงความตายมีสองอย่างตายประเภทสิ้นลมปราณนั่นอย่างหนึ่ง ตายประเภทที่มีลมปราณนั้นอย่างหนึง่งตัวอย่างเช่นนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยถูกนางมาคณิยาอิชาริชยาในที่สุดเชื่อจ้งจจางให้น้าชายเพื่ออาเข้าไปเผาก็ใส่คนนางหญิงห้าร้อยให้ตายพร้อมกันแต่หญิงเรืองห้าร้อยน,นั้นมีความไม่ประมาทในชีวิตเพราะลมจิ เป็นประโสดาบันอยู่แล้วยิ่งในนั้กระนำกันว่าพวกเราทั้งหลายจงอยากโกรธในพระนามาคธิยาจงอยากโกรธในมาคินมาคาทิมาคันธิยพรามผู้เผาประสาทจงมีจิตคิดให้อภัยแก่คนลงสองเรื่องรัดรวบรวมกำลังใจสร้างความดีให้สูงยิ่งเึ็นไป ในขณะไฟที่เข้าใกลก้จะมาจวนจะเผาตายก็ปรากฏบางคนได้เป็นพระสิกขาคามีบางคนบรรลุถึงพระอนาคามีทั้งนี้พเพราะอะไรพราะรู้ว่าความตายจะเข้ามาถึงในเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหมดทั้งห้าร้อยคนไม่มีความประมาทในชีวิตรววรวงกำลังจิตปรงขันห้าบรรคเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน,นี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสังขารยงยานในที่สุดมันจะต้องตายแล้วตายดีตายชั่วมันก็ตายการตายแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบพราะพระสงค์ไปรายงานให้ฟังเมื่อหญิงหา้าร้อยมีนางสาม,มาวดีเป็นประธานต้องถูกไฟเขาตายองค์สมเด็จพระจอมไาตรก็ทรงทราบ อาพิจวีรดูก่อนพิสุท,ทิั้งหลายหญงห้าร้อยนั่นถึงว่าจะตายแล้วก็เหมือนกับคนที่ไม่ตายเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อมีชีวิตอยู่เขาก็สร้างแต่ความดีเมื่อตายไปแล้วก็เป็นผีดีคือเป็นพระเดยเจ้าเป็นสูงเป็นพระสิีคาคาม,มีบ้างเป็นพระนาณาคาม,มีบ้าง เป็นอันมาท่านที่เป็นสกิทาคามีเรียบไบายาภูไม่ต้องพูดกันถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวก็ไปนิพพานท่านที่เปรนอณาคามีตายไปเป็นเทวดาแล้วก็นิพพานหมดนั้นที่องค์สมเด็จพระประก,กรั์กล่าวว่าเขาพนนั้นยังไม่ตายคือว่าไม่ตายจากความดีมีความดีก้าวขึ้นสูงกว่าเมื่อมีชีวิตปกติ สำหรับพน,นางมังคตมาคันธิยายก็ถูกพระเจ้าอเทนบรมกษัตริย์สั่งประหารชีวิตพร้อมด้วยพวกระยตในฐานะที่เป็นจอมอิจฉาริษยาบุคคลอื่นรีจชาริษิยาพ,น,ยยาพน,นางสามาวดีพร้อมด้วยห้าร้อยที่เป็นบริวารจงกระทั่งถึงความตาย ในที่สุดพระเจ้าเทนบรุมกษัตริย์บมบาท,ท้าถเธอก็สั่งให้จับพนามาคันธิยากับบรนดาญาติทั้งหลายโดยเฉพออาะญาติทั้งหลายเหล่านั้นให้ขดร้มฝังลงไปขึ่งตัวแล้วให้ฟางมาสมให้เลยหัวสั่งให้ควายจุดแล้วก็เอาช้างใช้ไถเหล็กช้างเตรียมไถเหล็กเดินไถพวกนั้นขาดกลางตัว และขาดตายด้วยการทร,รมานอย่างยิ่งสำหรับตัวนางมาคันธิยาจอมอิจฉาสิยาเป็นโ้นหน้าคนในด้านทำลายความดีของบุคคลอื่นพระเจ้าเทนบรมกษตรย์รำบาดเท่าเธอให้จับหกมือสองมือแขวนเท้าไยิด,ดกับพื้นให้ผ้าม้วน,วน,วนยัดใส่ปาก เนื้อเชือดเนื้อทีลชิ้นอา,ทอามททอดสัมมันทอดสุกแล้วบังคับให้นางมาคาริยากินจนกว่าจะตายการตายแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่ามางมาคริยาในสมัยที่ยังไม่ตายก็เหมือนกับบุคคลผู้ตายแล้วคือมีแต่ความชัว่วไม่มีความดีตายจากความเป็นสุขมีแต่ความเลาร้อน ในการที่จะบำเพ็ญตนให้เป็นพระโสดาบันเราก็ต้องนึกถึงความตายเป็นปกติถ้าพวกเราเป็นพระโสดาบันไม่ได้ก็รู้สึกว่าเป็นน่าเสียดายอยู่ในสถานที่เช่นนี้รับฟังธรรมะกันทุกวันวันละหลายเวลา แต่ยังจะครบความชั่วคือขาดที่นี้เอาอตตะเข้ามาเป็นประจำตามที่เคยปฏิบัติรมในกายก่อนก็รู้สึกว่าจะเลวเกินไปสำหรับการเกิดเป็นคนไม่สมควรก็เอาภาพของมนุษย์เข้ามาสวมกายเอาใจเข้ามาสิ่งของภาพมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นพิสุกสมเณงก็ยิ่งเลวมากที่สุด เว่าปิะสบสมณเณรจะต้องมีอธิศีลสิกิาอาธิจิตศิกขาอธิปัญญาศิกขาฉะนั้นจงพยายามรวบรวมกำลังใจให้ทรงไวจะเพราะความดีอย่าปล่อยให้ความเร็วมันหลั่งไหลเข้ามาสู่ใจอีกเพราะความเร็วไม่ให้ผลแห่งความป็นสขแบบก่บุคคลผู้บพฤติปฏิบัติมีอย่างเดียวคือความทุกข์ความร,าร้อนเช่นเดียวกับนางมาังคติยา จงอย่านึกว่าจะมีใครทัปรานีในฐานะที่เราเป็นคนเลวปัญหาไม่ได้โลกนี้ทั้งโลกไม่มีใครก็ไมตตาปรานีคนเลวนี่การลงโทษเราก็จงอย่าคิดว่าคนอื่นจะต้องมาลงโทษเราก่อนที่คนอื่นจะลงโทษกรรมที่เราทำความชั่วมันก็สร้างความเลวร้อนให้เกิดขึ้นแก่เรา ในเมื่อใครเขาพูดเรื่องความโชคาอะไรเราก็สะดุง้งเพราะเรามันเ,เร็วพระฤาษีจ่ายคำสัตวว่าอาจรนาโจทยัตตานหนังโจงเตือนตนไว้เสมอเ้อจึงโจทย์ตนกล่าวโทษตนไว้เป็นปกติหาความโชวของตัวอย่าไปหาความโชวของบุคคลอื่นถ้าเราเล็วมากเท่าไรเราก็เพ่งเล็งความเร็วของบุคคลอื่นมากเท่านั้น ถ้าเราดีมากเท่าไรเราก็ไม่มองเห็นความเรวของคนอื่นกพรายอมรับนับถือกฎของกรรมที่เรายังไม่แสหาความเร็วของคนอื่นเสียดสีเขาบางกะทบกระเทียบเขาบ้างทําลายความสุขใจเขาบางนั่น,นแสดงว่าเรามันเร็วถึงที่สุดข,ของความเร็วคือความเร็วมันไม่ได้ขังอยู่เฉพาะในใจมันไหลทางกายไหลมาทางวาจาคือมันลน้นเรวจนลน้น นี่ขอท่านทุกคนจงจำไว้แล้วก็พยายามนึกไว้เสมออย่าไปมองดูความเลวของคนอื่นมองดูความเลวของตนไม่ต้องไปปรับปรุง,งคนอื่นเขาปรับปรุงเราเรา,เราให้มันดีที่สุดน,นี่จิตที่มันจะดีมันดีตรงไหนก็ดีที่ตรงระนึกถึงความตายแล้วก็มีอีดิโลตะปะอายความชั่วเกรงกลัควความชั่ว ความทั่วมันมีอะไรบ้างเราก็รู้กันอยู่แล้วเราต้องเป็นผู้มีศีลถ้าทำลายความสุขของคนอื่นจะชี้ว่าเราเป็นผู้มีสีลได้อย่างไงทำลายความดีของคนอื่นเราจะเป็นผู้มีสีลได้อย่างไงกิจของเราที่จะทำนอกจากอธิเสียน,นสิกขาแล้วก็ต้องเป็นอธิกิตสิกขา ถาที่จิตเสิขนศึาคือทรงจิตให้อยู่ในด้านของความดีเรียกว่าฌานสมาบัติฌานสมาบัติี่ประวัตินึกถึงความดีอยู่ตลอดเวลามีพรม,มวิหารสีเป็นเครื่องประจำใจถ้าเราอายความชั่วเกรงครัวผลของความชั่วก็ต้องใช้พรมวิหารสีเข้ามาประครับประคองอารมณ์ของจิต เมื S <S ่ออพอมิหารสีคือเมตตาในคนทั้งหลายและสัตว์ทั้งหมดกรุณามีความสงสารปรารถนาจะเกื้อคูลให้มีความสุขมุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่้าได้ละสัญญาบุคคนอื่นไม่เห็นคนอื่นได้ดีก็พรออย่าดีด้วยอุเบกขาวางเฉยเน้มเมอกฎของกรรมและกรรมสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เกิดขึ้นมันสุดอิสัยที่จะพึงระงับได เราก็วางเฉยไม่ดินน้นรนจอไม่ซ้ำเติมเมื่อบุกคนอื่นได้รับความทุกข์นี่ถ้าอาการทั้งสีอย่างมีอยู่ในใจของเราความชั่วไม่เกิดขึ้นมาไม่ได้ที่เราต้องชั่วกันก็แปลว,ว่าขาดวิริโยตปฏิขาดนึกถึงความตายขาดโทม,มิหานสิ่ถ้าขาดสิ่งทั้งสามประการนี้สิ่งของเรามันก็ไม่มี จะทรงเพศเป็นพระจะทรงเพศเป็นเนรจะทรงเพศเป็นอมาสกุมาสกาิกาก็สักดติว่าเพียงคงมีเพศเท่านั้นอย่างนี้พระธรรมพุทธ h จ้าถือว่าเถนะแปลว่าหัวขโมยคือเอาขอโมยของเพศสมณะมาใชา้น้ำใจจริงๆนั่นเร็วยิ่งกว่าสัติรชาน สัตว์ก็ถือว่าเป็นสัตว์อยู่แล้วมันจะรบกวนกันเขาก็เป็นสัตว์อยู่ในอาบายภูมิถ้าคนเรามีน้ำใจทายสัตว์ไม่ยอมรับนักถือความดีซิ่งกันและกันมันก็เลวกว่าสัตว์นี่ต้องประน,นามตนอย่างนี้การประน,นามตน,น,ต,นต้องประน,นามให้หนักอย่าป็นนามเบาอย่ามองในได้ของความดีแม้ถตาท,ที่ตของเราทรงอยู่ในพมวิหารสีแล้ว มีอะไรบ้างที่มันจะมีคืมเกิดขึ้นนั่นก็คือศีลบริสุทธิ์ไม่ต้องระมัดระวังศีลความเป็นผู้มีเหตุมีผลมีความเคารพในองค์สมเด็จพระโทธสุก็มีพร้อมบริบูรณ์เพราะอะไรว่าคนที่ทรงศีลบริสุทธิ์แสดงว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ เพราะว่าพระพุธทธธรรมพระสงฆ์ทรงแนะนําให้จิตยอยู่ในขอบเขตนี้เรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระจินาสีเป็นต้นเราจึงได้มีศีลบริสุทธิ์เราจึงรู้จักความอายความชั่วเกรงกลัวความชั่วเราจึงได้มีการประกอบความดีคือจิตทรงทรงพรมวิหารสีคนที่มีจิตทรงพรมวิหารสีมีฮิริโลตปะ นึกตึ้นความตายเปน็นอารมณ์อยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเยือกงเยินก็มีแต่ความเป็นสุขเราก็เป็นสุขกคนอื่นก็เป็นสุขร่างกายไม่เสียปากไม่เสียทั้งนี้เพราะว่าใจไม่เสียถ้ากายเสียปากเสียก็แสดงว่าใจมันเสียเสียมากจนถ้ามันล้นมาถึงกายมาถึงวาจา นี่เป็นอนวุวาพถ้าทรงคุณธรรมอย่างนี้ได้ความเป็นพระสดาบันก็ยะปรากฏแตนี้สำหรับวันนี้ขอดูเวลาก่อนว่าจะมีเวลาพูดไหมพอพูดต่อไปเมื่อเราพูดกันมาด้านถึงประโสดาบันมันประกอบปฏิองคสี่ระการคือหนึ่งมีความเคารพต่พระพุทธเจ้าสองมีความเคารพในบัรรมสามมีความเคารพในประสงค์สี่มีศีลบริสุทธ นี่เป็นองค์ของพรสนดาวันแต่องค์ท่านหลายนอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยมรณานุสติกรรมฐานในเบื้องต้นที่เราคิดว่าเราจะต้องตายจงอย่าคิดไปสองวันสามวันตายจงคิดไ้เสมอว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้และตายก็ต้องจงตายดีตายอย่างพนางสามาวดีพร้อมด้วยห้าร้อย จะเป็นคนมีลมปรานณต่ว่ายินตายจากความดีอย่างเหล่าของนางม,มาคันธียา <c oughs> นี่สำหรับอนุสติที่เพิ่งปฏิบัติในกานเป็นประสูนาบันก็หนึง่งมรณาน,นุสติกรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์สองพุทธานุสติกรมฐานนึกถึงความดีของพระเจ้าเป็นอารมณ์ สามธรรมานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของนธรรมเป็นอารมณ์สสังขานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของพระสงเป็นอารมณ์ห้าศีลานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของศีลเป็นอารมณ์หพรมิหารสีอย่างนี้ไม่เรียกว่านุสติใครคนในพรมิหารสี่จะเป็นกรรมฐานรองในเป็นอารมณ์ แล้วเก็ดอุปสมานุสตินึกถึงปนิพพานเป็นอารมณ์ทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องนั่งภาวนาให้ใจใช้จิตควบคุมอยู่ตลอดวันทั้งเวลาลืมตาและหลับตานี่นักปฏิบัติที่ดีเขาใช่แบบนี้ไม่ใช่ว่าเวลาหลับตาทำท่าเป็นคนจะดี แต่พอลืมตายกันมาแล้วความอัปรีมันก็เกิดจากจิตอิจฉาและเสียากบุคคนอื่นก่นแกล้งกุคคนอื่นคิดเพือนทุกุได้กคนอื่นเป็นต้นอย่างนี้มันใช่อะไรไม่ได้ตายแลย้วแปลใบโยบูเนย่ยว่าแต่เป็นประสูดาบันเลยกลับมาเป็นคนมันยังเป็นไม่ได้เข้าใจจิตตามนี้อันนี้มอเราพูดกันมาแล้วในด้านพระสดาบัน เ้าขอตอบปริมิตสิ่งอารมณ์ของพระสกิทาคามีสำหรับพระสกิทาคามีเนะี่ยทำจิตให้ละเอียดลงไปกว่านั้นคือระงับโลภะความโลภระงับโทสะความโกรธระงับโมหะความหลงให้เบาบางหลงยังไม่หมดคือความโลภยังมีอยู่แล้วก็เคลาลงไป ความโกรธยังมีอยู่ยับยั้งได้ไวเร็วความหลงยังมีอยู่มันก็มีการเ้าตัวเป็นอนันว่าทั้งความโลภความโกรธความหลงมันบางบาง,บางกว่าพระโสดาบันท่านยังเรียกว่าสกิทาคามีสำหรับสังโยคลองค์ก็มีความประพฤติเหมือนกันแต่จิตละเอีกกว่า อันนี้่อเราจะระงับความโลภความโกรธความหลงได้ทีละตัวมันลาบากเราก็มายืนจุดสวน์กลางจุดศูน์ยกลางก็คือทรงทรองพมิหารสี่เ่้ครัดมีความมั่นคงในพมิหารสี่มากขึ้นมีหิลิละโอตระมากขึ้นนึกถึงความตายเห็นชัดมีอารมณ์ทรงตัวมากขึ้น นี่ในเมื่อเรามีพมิหัรสีมีฮีริโอตปาดไม่ถึงความตายใจมันเลิกโลกเออเลิกโลกตรงไหนเพราะมันจะตายรู้ถ้าการคำว่าโลภมันเรียกว่าการแต่เกี่ยแต่กายเกินพอดีถ้าหากว่าหาอาหารและหาทรัพย์สินมาได้โดยสมาชีวะไม่จัดว่าเป็นความโลภ ต้องเอาอาการเกินพอดีสําคัญคืออยากจะได้เขาคนอื่นเมื่อแม่จะไม่ทําใจื่อก็อยากอยากจะโกงเขาอยากจะโกมเห็นเขาอยากอิจฉาหรือขียาเขาอยากทุกอย่างซึ่งมันได้ของความเลวอันนี้ตัวอยากตัวนี้เราตัดงดมันได้เส้นได้ด้วยอำนาจพรรมวิหารส่ และหิริเหลาตะปะและมรณาลุสติกรรมฐทานอารมณ์สามักายก็ควบคุมขึ้นว่าอยากได้ของเขาทำไมได้มาแล้วมันก็ตายไม่ได้มันก็ตายมีเท่านี้ก็พอกินหาก,กินแบบนี้มีเ่าเท่าไรพอใช้พอกินจะาหาก,กินให้มันรวยกว่าน,นี้ก็หาก,กินด้วยความสุัญิตใจไม่ติดโทษก็จะเป็นสุาาวิตาคารี อารมณ์อีกันหนึ่งของพระสกิทาคาืีที่มีความหมายสำคัญก็คืออภัยทานให้อภัยแด่ผู้ผิดแต่เราเองก็พยายามไม่ทำความผิดเยี่เสมอทรงอารมณ์ปกติในมรณานุสติกรมาฐานเคร่งครัดเคารพในคนพระรัตนตรัยเคร่งครัดมีฮิริโลตปะเคร่งครัดมีสิงเคร่งครัด มีพรมิหารสีแข็งกร้าวในจิตไม่ยอมให้จิตตกอยู่อำหน้าของความเร็วนึกถึงการให้ทานการบริจาคอยู่ตลอดเวลาตั้งหน้าปรารานายจะส่งเข้าคนอื่นให้มีความสุขมีอุปสมานุสติการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์มีจัดจิตใจรักพนิพพานอย่างยิ่ยง เพียงเท่านี้จิตใจของบรรดาเดยพุทธบริษัทชายงที่สุดะสมณเนรถ้าทรงอารมณ์ได้อย่างนี้จริงๆท่านก็เป็นสกิธาคามีซึ่งมันเป็นของไม่ยากที่ยากเพราะเราอยากเร็วถ้าคนอยากดีสโสรดากสกิธาคามีไม่มีอะไรจะยากะอะารสำหรับเวลาการที่จะพูดกันหมดแล้วต่อจะมีไปบรรดาท่านหลังไหล ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาแต่ความจริงไม่มีความสำเป็นักใครคนตามวาจาที่กล่าวมันั่นดีกว่าจึงกว่าจะได้ยินทุกยานบอกบทเวลา